ไอซ์รักชนก ลั่นประกาศจุดยืนชัดเจนเรื่องกฎระเบียบของโรงเรียน ไอซ์รักชนก ศรีนอกว่าที่สสพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า กฎระเบียบข้อไหนกันที่บังคับให้ต้องเอาพ่อแม่มาเท่านั้นถึงจะมอบตัวได้ แล้วแบบนี้เด็กกำพร้าที่ไม่มีทั้งพ่อและแม่ไม่ต้องมอบตัวไม่ต้องเรียนหนังสือหรือไง ถ้ากลไกสภายังทำงานอยู่ไอซ์จะร้องเรื่องนี้ให้กรรมาธิการการศึกษาตรวจสอบอย่างเร่งด่วน ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องตอบคำถามสังคม ไอซ์ขอยืนยันจุดยืนไม่ควรมีเด็กคนไหนต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาด้วยความไม่สมัครใจไม่ว่าด้วยกฎระเบียบข้อบังคับใดก็ตาม ลองถามใจลึกๆดูว่าควรมีเด็กคนไหนในประเทศนี้ต้องออกจากระบบการศึกษาไป เพราะสังคมบางส่วนรู้สึกว่าน้องทำตัวไม่น่ารัก หรือเพราะไม่คานพกกฎระเบียบแบบเดิมๆหรือเปล่า เรากำลังต่อสู้กับขนบเดิมๆกันอยู่ไม่ใช่หรือ